เอานนเอา โอ้ มีลื่นมีลื่น อ่าครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับ อ่ะ บ่ายมาเปลี่ยนเส้นทางใหม่ครับที่แรกขึ้นฝั่งนี้ อาจารย์ชูเปลี่ยนทางแล้วให้มาขึ้นฝั่งนี้ครับ มาดูกันว่า <coughs> จะขึ้นได้ไหม มันลื่นอยู่ครับ มามาดูเจ้าล็อกกี้ขนาดมาขาวเมื่อกี้ยังบื้นเลย อู้ เอา แล้ว อู้ กระโดดอ่ะอู้ ไม่แตกครับ มาดูถอดธงกันบ้างครับผม เอ้าน้องมะนาว เอาหลังงานนี้ครับ ตรงนั้นสงสัยจะเป็นน้ำแน่นอน หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกครับ อ่ามาดูทอธงครับว่าจะลื่นไหม งานนี้สนุกสนานเลยครับในบ่อครับ นี่สบายสบายครับ อ้าวเสียบอยยังไปไม่ได้เลย อ่ายกดำแล้ว อ้าว โอ้โหงานนี้ครับ งานเข้าเสียบอย เอา แล้วเสร็จตินบอก ไม่ได้ครับได้ไหมได้ยัง อู้ เอาได้แล้ว เสียบอยครับ ร้อยผัวเอ้ยร้อยเมีย อู้งานนี้ครับ บักวัน นี่ครับทางครับ งูน้ำหน้าฝนตกเมื่อวานครับเละตุมเป้ลาลาเละตุมเป้ อันนี้ครับสนุกสนาน บันเทิงศิลป์ นี่ละเสียบอยเบิร์นอยู่เมื่อกี้ครับ เดี๋ยวมาดูอาฮิงจะมาได้ไหม เอ้ย อะไรเสียบอยออกได้แล้วเอามาดูอาฮิงครับ อ้าว ยกดำเฮียงยกดำ ยกดำยกดำ เป็นน้ำครับ ยกดำยกดำ ฮีไม่ยอมครับ ไปแล้ว อ้าว ติดล้อหน้า นี่ขึ้นได้แล้ว อ้าวดับ โอ้ อ้าวแซก งานนี้สนุกสนานนะครับในบ่ออู้พุ่งขึ้นแล้ว เลตุมเปลาลาเลตุมเป ไปแล้วไอ้หิงครับ กว่าจะบื้นออกได้ โอ้โหงานนี้ อ่าโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ